มีหนึ่งเรื่องราวตำนานเล่าขานเวลาช้านานได้โปรดฟัง กระต่ายตัวน้อยเฝ้ามองดวงจันทร์ที่เดินทุกวันไม่ห่างไกลสวย งาม โอ้จันทราดวงดาราส่องลงมาฉันเชิดชายฝัน ไป จะวันหนึ่งจะวันใดจะไขว่และคว้ามา มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไร จะต้องเจ็บกี่ครั้งตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝัน จะต้องเจ็บกี่ครั้งและต้องเจ็บอีกครั้ง No No สิ่งเดียวที่รู้
สวัสดีครับเพลงนิทานของวง Musketeers ครับก็เป็นเพลงที่ เล่าเรื่องราวในรูปแบบนิทานครับ ที่ชวนให้คิดถึงความหวังความฝันแล้วก็การต่อสู้เพื่อสิ่งที่ต้องการครับความหมายของเพลงนี้ที่สื่อออกมาก็คือความตั้งใจแล้วก็ การเผชิญหน้า อุปสรรค หลาย ๆ อย่างในชีวิตครับแม้ว่ามันจะ ยากแสนลำบากขนาดไหนก็ มีความตั้งใจที่จะก้าวข้ามมันต่อไป แม้จะเป็นเพียงตัวละครตัวเล็ก ๆ ในนิทานครับ แต่ก็มีความตั้งใจและความมุ่งมั่นที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นครับ ก็เพลงนี้ตอนที่ผมฟังนะครับก็มาทำให้เพลงนี้ตอนที่ผมฟังก็ทำให้ผมอะรู้สึกถึงการต่อสู้ในทุกๆ ช่วงเวลาในชีวิตครับ แต่ในที่สุดก็ยังมีแสงสว่างอยู่ข้างหน้าครับผมครับ
สวัสดีครับก็สำหรับเพลงนิทานของ Musketeers นะครับ เป็นเพลงคอร์ด C sharp นะครับ มีคอร์ดที่มัน bright ไง แล้วก็เกี่ยวกับจังหวะเพลงที่เร็วแล้วเนี่ยทำให้เราฮึกเหิมนี่พอเราฮึกเหิมมันก็มีไฟ ในการทำอะไรสักอย่างนะครับ เนื้อเพลงนะครับก็เป็นผมบอกได้แล้วว่าเป็นเพลงที่ ทำให้เราพยายามที่จะทำอะไรให้มันสำเร็จนะครับ ผมฟังแล้วบอกแล้วว่า เด็ก69นี่ต้องอ่านหนังสือเข้าจุฬาแต่ว่า เข้าได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ เนื้อเพลงแล้วก็จังหวะของเพลงนะครับจังหวะของเพลงนี่ ก็จะเป็นจังหวะที่เร็วนะครับเพื่อให้ปลุกกำลังใจเสริมกำลังใจให้มันฮึกเหิมแบบอึ๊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 บนะครับมันก็จะมีแรง นั่นแหละครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับก็สำหรับเพลงนิทานของมาคิเทียนะครับเป็นเพลงปลุกกำลังใจของคนไทย วัยรุ่นแล้วผมอยากอ่านหนังสือเลยครับแบบม.5 เนี่ยแบบขึ้นม.6 ปุ๊บนี่เปิดฟังได้ยินปุ๊บนี่คือแบบต้องหาซื้อหนังสือมาอ่านแล้วเพราะว่าแบบมีไฟจากได้ยินแบบว่า กระต่ายหมายจันทร์นี่คือแบบเหมือนแบบหมายจุฬาแต่ว่าได้รามคำแหง ก็เพลงนี้มันทำให้แบบ เหมือนแบบเรามีไฟลุกขึ้นมาในการใช้ชีวิตมากขึ้นแล้วก็แบบ นั่นแหละว่าแบบผมอยากเข้ามหาลัยไงผมชอบเพลงอย่างนี้แบบมันปลุกไฟดีความหมายเนื้อเพลงก็ดีมากแล้วมัชชิเทียก็ ทำดนตรีได้ดีอยู่แล้ว บีทมันแบบ hype จัดนี่ไง ผมครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูด ความหมายของเพลง ที่ชื่อว่านิทาน ของวง Musketeer เพลงเนี้ยเป็นเพลงที่สื่อถึงความรักครั้งหนึ่งที่แบบเคยสวยงามมาก่อนเหมือนนิทาน แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ต้องจบลง ไม่เหมือนที่นิทานที่มักแบบตอนจบมันดีเสมอ เรื่องราวความรักที่เคยมีร่วมกันเนี่ยเป็นเพียงได้แค่นิทานที่เล่าซ้ำอยู่ในความทรงจำแม้จะอยากให้มันกลับมาเป็นแบบความจริงอีกครั้งอะแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันจบลงไปแล้ว ขมจัด
สวัสดีครับ เพลงที่เลือกในวันนี้นะครับ ชื่อเพลงชื่อนิทานนะครับ เป็นเพลงของ Marketeer นะครับ เพลงนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพระราชนิพนธ์นะครับ ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ เปรียบความพยายามนะครับ เพลงนี้นะครับ เปรียบความพยายามของท้าวแสนปมนะครับ เหมือน กระต่ายหมายแสงจันทร์นะครับ ความหมายนะครับก็คือ ไม่ว่าจะสมหวังหรือไม่นะครับนั้นไม่สำคัญเท่ากับการได้ลงมือทำนะครับ ถ้าเปรียบเป็นความหมายในเนื้อเพลงจริงๆนะครับ ก็คือว่าเราทุกคนนะครับ อยากประสบความสำเร็จ อย่างรวดเร็วนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ เผื่อใจรับมือกับความผิดหวังนะครับ ที่เราต้องเจอนะครับ หรือความเสียใจนะครับ ก็ เพลงนี้จะบอกว่าก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จนะครับ เราต้องเจอกับความผิดหวังก่อนนะครับ ก็คือเราต้องเรียนรู้กับความผิดหวังก่อนนะครับ ก่อนที่จะประสบความสำเร็จ ครับ ทำไมถึงเลือกเพลงนี้ล่ะครับ ก็ ชอบดนตรีนะครับ ดนตรีจังหวะนะครับ มันเร้าอารมณ์มากเลยครับ มันทำให้เราแบบ สู้นะครับ แบบฮึกเหิมเลยครับ แล้วก็ ถ้าเป็นความหมายนะครับ ก็ชอบมากเลยความหมายดีนะครับ มีสตอรี่นะครับ แค่นี้ครับ เพลงเฟี้ยวดีครับ ไปฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ